สวัสดีครับ วันนี้พามาชมกระบะตอนเดียวโตโยต้านะครับ คันนี้ใส่เป็นลำโพง หก นิ้วนะครับ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับของ Orion นะครับ แล้วก็เสียงแหลมนะครับของ Orion นะครับ แล้วก็ bass box ของ Exit ครับ อยู่ใต้เบาะนะฮะ คันนี้เสียงเป็นไงเดี๋ยวมาลองฟังกันเลยครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี
ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เพจของ
หลั่งไหล
Art Audio ได้เลยนะครับ Art Audio ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ
ฝากน้ำ